สวัสดีจ้ะเพื่อนๆวันนี้ วันจันทร์ที่สี่เนาะใช่ไหมวันจันทร์ที่สี่มกราจ้ะ ที่สี่หรือที่สามแล้ววันนี้ ยายพินจำวันผิดหรือเปล่า สี่หรือสามไม่รู้จำไม่ได้เนาะนึกไม่ออกแล้ว มีเรื่องให้จำเยอะแยะพศหกสี่จ้ะ เนี่ยอีนี้คือยายพินได้มาในนาม ฝักพระเจ้าหลวง แต่อีนี้ดูแล้วมันไม่น่าจะใช่จ้ะยายพินเข้าไปดูแล้วฝักพระเจ้าหลวงเขาไม่ใช่อย่างนี้จ้ะแต่นี้ น่าจะเป็นฝักนางพญาใหญ่หรือเปล่ายายพินก็ยังไม่แน่ใจนะดูลักษณะดอกข้างๆแล้ว เนี่ย แต่คือสวยก็พอเนาะ ชื่ออะไรก็ช่างเธอเนาะ แล้วตอนนี้ ช่อหนึ่งมีเจ็ดดอกนะจ๊ะเนี่ยเดี๋ยวเวลาได้ดอกเต็มๆก่อนเดี๋ยวยายพินจะถ่ายให้เต็มเต็มช่อเนาะ อันนี้คือดอกเดียว ลักษณะเขาเนี่ยนี่นะก้านดอกเขาเนี่ยสูงจากพื้นดินเนี่ย นี่มันห้าสิบเจ็ดเซนนะ เนาะห้าสิบเจ็ดเซนตีถ้ามันไม่ยายพินวัดไม่ถึงดินเนาะ ไม่ถึงดินถ้าถึงดินมันก็จะต้องมากกว่านี้จ้ะ เนี่ย ถ้าถ้าเอาอันนี้ไว้ถึงนี่เลยเนี่ยมันก็จะต้องได้ถึงเนี่ยนะจ๊ะ หกสิบเซนนะจ๊ะถ้าเอาถึงดินเลยนะหกสิบเปอร์เซ็นต์นะก้านดอกนะ แล้วตอนนี้เนี่ย ที่ยายพินดูมาฝักอะไรอะไรของเขาก็ช่อก้านช่อต่ำต่ำต่ำทั้งนั้นเลยทำไมของยายพินสูงจังเลย ยายพินก็ยังไม่รู้ว่าคืออะไรเนาะ สำหรับคนที่รู้แนะนำยายพินมั่งนะจ๊ะ เขาบอกว่าทางอะไรนะ เมตตามหานิยมอะไรอะดีจ้ะปลูกแล้วก็จะมีโชคมีลาภมีอะไรหลายๆอย่างเนาะยายพินก็ไม่เข้าใจนะตอนนี้นะ แต่ยายพินแค่ว่าเขาบอกให้หามาปลูกคู่กับบ้านนะดีจ้ะ ยายพินได้มากับ ยายพินได้มาครบแล้วจ้ะสิบแสนอีกต้นหนึ่งสิบแสนฉัตรทองยายพินก็หามาได้แล้วแต่ยกมาถ่ายให้ดูไม่ไหวนะจ๊ะ เมื่อวานยายพินก็ไปหาซื้อมาใหม่อีกแล้วแต่อันนี้มันน่ามันมัน มันไม่น่าจะใช่ต้นเดียวกันอันนี้ดูใบมันยาวๆจ้ะ หรือเขาเลี้ยงเลี้ยงไม่งามเหมือนกันก็ไม่รู้นะแต่ทรงใบทรงอะไรแล้วก็บิดบิดเหมือนกันคล้ายๆกัน อันนี้ เขาบอกกวักพระเจ้าหลวงใบก็จะต้องบิดบิดอีนี้ก็บิดเหมือนกันเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย บิดเบี้ยวเนี่ยบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวเนี่ย แล้วก็เป็นเกล็ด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 นะเนี่ยเนี่ยเป็นเกล็ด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 ยับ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 อะ ลักษณะใบก็คล้ายๆกันมากเลยแต่อันนี้เขาบอกยายพินว่าชื่อมหาโชคจ้ะ ยายพินก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรเนาะ มีสิบแสนฉัดท้องอีกต้นหนึ่งเขาบอกต้องมีให้ครบจ้ะแล้วก็ไอ้นี้อีกเนี่ย ที่ยายพินจะอวดเนี่ย นี่ฝักแม่ทองใบจ้ะ ยายพินได้ฝักแม่ทองใบมาสามต้น ผ่าหัวไปต้นหนึ่งแล้วไม่รู้ว่าไปเก็บไปตรงไหนหายหมดเลย ฝักแม่ทองใบฝักแม่ทองใบนี่ก้านใบจะยาวนะ ใบเหมือนดาบจ้ะ เนาะใบเหมือนดาบยายพินได้มาอันเนี้ย ในน้ำฝักแม่ทองใบ ชื่ออะไรก็ช่างเดี๋ยวยายพินจะมาบอกวิธีปลูกวิธีปลูกเขาปลูกไม่ยากเลยน่ะดินขุยมะพร้าวดินกับขุยมะพร้าวใบกำปูยายพินใส่ไว้เนี่ยแล้วก็ขี้วัวขี้ควายใส่ลงไป แต่อย่าใส่ขี้โม้นะจ๊ะขี้โม้ใส่ไม่ได้จ้ะเนี่ยเห็นไหม ตอนที่ยายพินได้มาต้นเท่านี้เองนะเนี่ย เนี่ย ต้นน้อยเดียว มีสองใบแล้วก็มีต้นเล็กๆมีใบเล็กๆมาใบหนึ่ง พอวันนี้แล้วยายพินว่าเขาก็เลี้ยงไม่ยากนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาพร้อมแตกหน่ออีกแล้วเนี่ยจ้ะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ตุ่มๆเนี่ย เนี่ย ยายพินก็คุยจังเลย คุยเป็นไก่เลยคนเกิดปีไก่นี่มันช่างคุยจริงๆเลยเนาะ แล้วนี้ ยายพินได้มายายพินก็เลือกต้นไม้จะเลือกมีลูกติดจ้ะเนี่ย ตอนที่ยายพินได้มาทีแรกเล็กกันนี่อีกนะ อาจารย์พินจะบอกว่าไม้สีขาวสีเขียวว่าถึงเขาจะไม่มีสีแจ่มๆเขาก็มีเสน่ห์ในตัวเอง อีนี้เดหลี เดหลี เดหลีดูนะยายพินไปทิ้งไว้จมป่าไม่ได้รดน้ำรดท่าใบแห้งหมดเลยเขาก็ออกดอกอยู่เรื่อยๆจ้ะ ยายพินก็ได้เห็นดอกเขาเรื่อยๆแล้วดอกออกครั้งนึงอยู่ได้นานนะเดหลีเนี่ย สวยจ้ะ ราคาก็ไม่แพงเหมือนหน้าวัวด้วยนะเดหลีอะ ตอนซื้อมาต้นต้นนี้ต้นหนึ่งแล้วก็ต้นนี้เล็กนิดเดียวเนี่ย ยายพินไม่ได้ให้ดูดอกเขาอย่างเดียวนะจ๊ะ ดอกเขาก็ว่าสวยแล้วนะ ยายพินให้ดูอันนี้จ้ะเนี่ย ยายพินไปรดน้ำเมื่อเช้านี้เอาแวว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  ดูใบดูใบ มาแวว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 นี่ ถ้าใบเขาด่างขึ้นมาเพื่อนๆลองคิดดูว่ายายพินจะชื่นชมความสวยขนาดไหนอะ เห็นไหม เดหลีด่าง เดหลีด่าง เพื่อนๆการปลูกต้นไม้น่ะมัน ยายพินว่ามันเพลินนะ จริงอะแล้วถ้าเกิดเขามาฟุกมาด่างมาดำมาลายอะไรสักต้นสองต้นเนี่ย มันก็น่าหลงไหลเลยล่ะจ้ะขนาดเขาเป็นใบธรรมดาเขายังสวยแล้วถ้าเกิดเขาเป็นใบด่างขึ้นมาเพื่อนๆลองนึกดูเถอะ มันเป็นการคุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกนะ แล้วก็ ต้นไม้นะยายพินจะเล่าให้ฟังว่าที่ยายพินไปเที่ยวมาเมื่อวานเนี้ย ที่สวนไอเนี่ย สวนสวนสวนในบอนน่ะนะเขาผ่ามะนาวเป็นซี่ๆวางยองยองไว้ตามกระถางบอนนะจ๊ะเพื่อให้มีสีสันสดใส ไอ้นี่เดี๋ยวอวดอีกอวดไม้วันนี้อวดไม้ไม่เขียวเนาะวันนี้ไม่ได้อวดบอนนะจ๊ะ เนี่ย อะไรนะ เขาเรียกอะไรนะหูช้างอะ่ะ วันนั้นยายพินได้อะโลคาเซียหนังช้างมา และอีนี้มันคืออะไรล่ะ เอ้ย ฟิโลป่ะ ฟิโลเดดอนหูช้างป่ะ เนี่ยยายพินได้มาต้นนึงอย่างใหญ่เลยที่ยายพินซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์มา ก็ซื้อมาแพงอยู่นะ คนขายบอกป้าซื้อไปเถอะ คุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกป้า ป้าเอาไปปลูกเถอะ มันทำไมจะไม่คุ้มล่ะเพื่อนๆดูเนี่ย แดดมันส่องเลยเนาะแสงมันอาจจะไม่สวยเนาะ เนี่ย เขาติดมาในกระถางเนี่ยเพื่อนๆดูเนี่ย ดูหัวยายพินก็เอ๊ะหัวอะไรแท้ฟิโลเดดอนหัวหูชะหูหูช้างเนี่ย งอกนะอันนี้ยังไม่พอว่านะเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะทีนี้มันทิ้งมาจากหน่อสองต้นแล้วนะเนี่ย ดูรากเขาเนี่ยไหลเขาว่าจ้ะที่ต้นเขาเลื้อยขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยเพื่อนๆดูเนี่ย มีทุกตาเลย ขึ้นยับเลยเดี๋ยวยายพินจะไปเฉือนแบ่งทำพันธุ์แล้วเนี่ย เพื่อนๆดูเนี่ย เต็มไปหมดเลย กำไรเห็นเห็น ลงทุนครั้งเดียวได้ตลอด